สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ E-Sport Gaming นะครับ มีคีย์บอร์ดนะครับจากทางค่าย EGA รุ่นใหม่ล่าสุดเลย บอกเลยว่าตัวนี้อาจจะถูกใจใครหลายๆคนมาก เพราะตัวนี้เป็น TKL ที่เป็น Mechanical Switch มาแล้วนะครับ เป็นตัวนี้นี่นะครับ EGA Type K เจ็ด นะครับ จะมี สอง สีก็คือเป็นสีขาวกล่องขาวกับตัวสีดำกล่องเขียวแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบ Full RGB ด้วย แต่น่าเสียดายนะตัวนี้ถอดสวิตช์ไม่ได้นะฮะไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้สเปคเนี่ยจัดเต็มมากเรื่องฟงเรื่องไฟเนี่ยบอกเลยว่าให้มาครบให้มาเต็มนะครับเอาเดี๋ยวไปดูตัวคีย์บอร์ดกัน นี่เป็นคีย์บอร์ดนะครับตัวสีขาวล้วนในรุ่นของ Type K เจ็ด นะเป็นตัวที่ไม่มี numpad นะจะเป็นตัวแบบว่าเขาเรียกว่าเป็น TKL นะหรือ Tenkeyless นั่นเองก็คือจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ปุ่มหรือ แปดสิบเจ็ด คีย์นั่นเองนะฮะตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว keycap คีย์ไทยไฟรอดด้วยนะฮะตัวนี้บอกเลยว่าไฟเนี่ยสวยมากเดี๋ยวไปต่อไฟให้ดูนะครับเดี๋ยวเบาไฟให้นิดนึงนะครับจะได้เห็นไฟของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับตัวนี้ไฟเป็น Full RGB นะครับบอกเลยว่ามาคุ้มเลยค่ะพันต้นๆเนี่ยได้ไฟ RGB ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าและสวยงามมากนะครับตัวนี้ก็คือเป็นไฟที่สามารถปรับแต่งได้เท่าที่ลองกดดูประมาณสิบกว่าโหมดนะครับเพราะว่าเรื่องโหมดเนี่ยไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่มันมีโหมดย่อยข้างในอีกทีหนึ่งอ่ะเรากดเปลี่ยนฟังก์ชัน เอฟ เก้า นะครับในการเปลี่ยนไฟทีเนี้ยในการเปลี่ยนเนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนไฟข้างในได้อีกหนึ่งก็คือกดฟังก์ชันเดี๋ยวสักครู่กดฟังก์ชันลูกศรลงแบบนี้ก็คือจะเปลี่ยนย่อยได้อีกทีหนึ่งหลายสีเลยนะครับลูกเล่นเขาเยอะมากตัวนี้ก็ลองกดดูนะครับนี่หมดฟงหมดไฟและนอกจากนี้นะครับไม่ธรรมดาตัวนี้มีไฟด้านข้างมาให้ด้วยและนี่ก็เป็นไฟด้านข้างของเขานะครับสามารถกดฟังก์ชัน insert ได้นะครับเพื่อที่เราจะเปลี่ยนโหมดไฟนั่นเองด้านข้างตรงนี้เลยนะครับโหมดไฟอันนี้ก็มีประมาณ สิบสอง โหมดนะครับประมาณ สิบสอง โหมดไฟด้านข้างรวมปิดด้วยนะครับผมก็ลองไปโอ้โหใช้กันดูได้นะครับบอกเลยว่าโหมดไฟนี่คือมีมาให้เล่นเยอะมากนะครับทั้งด้านข้างและก็ด้านบนนะฮะแล้วก็มีนะผมเป็นโหมดเหมือน custom นะครับถึง ห้า ปุ่มด้วยกันนั่นคือกดฟังก์ชันเนี่ยหนึ่งอ่าก็จะมีโหมดอย่างเงี้ยน่าจะเป็น เอฟ พี เอส นะจะเป็น ดับเบิลยู เอ เอส ดี อ่าก็จะมีโหมดต่างๆของแต่ละแบบนะฮะแล้วตัวนี้ก็สามารถ custom ไฟทีละปุ่มได้โดยใช้ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เลยนะครับในการกดอ่าฟังก์ชันมาที่โหมด ซี เอ็ม หนึ่ง หรือ สอง สาม หรือ สี่ หรือ ห้า ก็ได้นะครับอ่ะลองกดที่ ห้า แล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มแบบว่าไม่ติดทุกปุ่มนะครับแล้วก็จะมากดฟังก์ชันนะครับแล้วก็ อี เอส ซี นะครับค่ะอ่ะกดปุ๊บจะกระพริบอย่างนี้แล้วก็สามารถเลือกแล้วว่าจะปุ่มไหนติดบ้างอ่ะเป็นปุ่มนี้อ่ะเป็นสีชมพูอยากให้เปลี่ยนสีอื่นก็กดอีกทีหนึ่งปึ๊บปึ๊บอ่ะเป็นสีชมพูอ่อนเป็นสีเขียวสีส้มนะครับอ่ะแล้วก็กดอีกปุ่มหนึ่ง I U O อ่ะประมาณนี้เสร็จแล้วก็กดฟังก์ชันแล้วก็ อี เอส ซี หนึ่งรอบทีเนี้ยเขาก็จะบันทึกโปรไฟล์เอาไว้แล้วนะว่าเราเคย custom ปุ่มสีนี้ไฟนี้เอาไว้ที่โปรไฟล์ห้านะครับประมาณนี้เลยส่วนใครจะลบหรือว่าจะล้างใหม่ก็กดฟังก์ชัน delete ค้างนะครับตึ้ง อ่าไฟก็จะรีกลับไปเป็นโหมดปกติเหมือนเดิมนะแล้วก็มาดูว่าหายไปยังอันนี้ก็คือจะหายปกติแล้วนะครับก็คือเราสามารถเซตใหม่ได้เลยนะฮะตัวขนาดของคีย์บอร์ดนะครับก็เป็น สามห้าแปดคูณหนึ่งสามศูนย์คูณสี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับก็จะเป็นกว้างคูณยาวคูณสูงของเขานะครับตัวนี้นับด้านหลังด้านหลังนะครับก็สามารถปรับระดับความสูงได้หนึ่งระดับครับมีการลื่นมาให้ด้วยนะครับตัวนี้จะเห็นไฟชัดเจนเลยว่าด้านหลังเนี่ยไฟสวยงามมากนะครับแต่ไฟเนี่ยจะออกด้านข้างนะครับแต่พอมาด้านหลังมันก็จะเห็นเป็นเส้นๆอย่างนี้เลยนะ แล้วตัวนี้ที่เอามาลองให้ดูนะครับจะเป็นตัว Red Switch นะครับตัวนี้จะมีทั้ง Blue ทั้ง Red นะครับแต่วันนี้เราจะลองฟังเสียง Red Switch กันบ้างนะครับ ยู เอส บี นะครับเป็น สองจุดศูนย์ หัวเป็น Gold Plate ด้วยนะครับสายเนี่ยเป็นสายถักนะครับผมยาวพอสมควรนะครับถือว่ายาวมาเพียงพออย่างแน่นอนนะครับสำหรับการต่อหลังเคส ก็เป็นอย่างไรบ้างนะครับตัวนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนในเรื่องของความสวยงามและดีไซน์ของเขานะ EGA เนี่ยบอกเลยว่าทำคีย์บอร์ดเนี่ยสวยทุกทรงสวยทุกตัวนะครับตัวนี้จะเป็นตัวล่าสุดที่เป็น Mechanical ของเขาเลยก็คือเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเจ็ด คีย์นั่นเองนะตัวนี้จะมี Blue กับ Red Switch นะครับสีขาวและสีดำแล้วก็สามารถสั่งได้แล้วนะครับที่เพจ E-Sport Gaming ของเราเลยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทณวันนี้นะครับช้าอาจจะหมดนะครับบอกเลยว่ามาไวไปไวมากนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ